โอเค สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนต่อกันในเรื่อง Photosynthesis นะครับ ก็อันนี้เป็นเรื่องของสัปดาห์ที่ สาม แล้วนะครับ ก็อีกนิดเดียวก็จะจบแล้วนะฮะ สู้ๆนะครับ อ่า อันนี้พี่บอกก่อนว่านี้เป็นสรุปที่พี่ทำเอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะสอนในนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปเพิ่มเติมรายละเอียดในสไลด์ของอาจารย์อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค พี่จะสอนนี้ให้จบแบบเร็วๆเนาะ Photosynthesis เนี่ยได้ฉายาว่าเป็นปฏิกิริยาที่อ่าทำให้น้ำตาลเนี่ยเกิดขึ้นจากแสงอาทิตย์นะครับผม Sugar from the sun นะฮะ ก็จะใช้คาร์บอนไดออกไซด์ เอช ทู โอ นะครับ แล้วก็ light energy จริงๆอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นพลังงานแสงนะ ไม่ใช่สารไม่ใช่ไม่ใช่สารตั้งต้นนะครับ แต่เป็นพลังงานที่ต้องใช้นะครับ ผลผลิตของมันเนี่ยก็จะได้น้ำตาลแล้วก็ออกซิเจนด้วยนะครับ Photosynthesis เนี่ยมีความสำคัญกับโลกใบนี้มากนะครับ เพราะว่าเป็นปฏิกิริยาที่ทำให้น้ำเอ่อพูดผิดครับเป็นเป็นเป็นปฏิกิริยาที่ทำให้พืชแล้วก็สัตว์อยู่รอดนะครับ เพราะว่าพอพืชสร้างอาหารด้วยตัวเองได้ มันก็จะสามารถอยู่ด้วยตัวเองได้นะครับ แล้วก็สัตว์ก็จะมากินพืชนะครับ เป็นพลังงานทอดทอดถ่ายทอดต่อไปนะครับเอ่ออันนี้นะครับเป็นเอ่อพี่เขียนไว้ว่า plant pigment absorb visible light ก็คือรงควัตถุของต้นไม้เนี่ยนะครับ จะดูดซึมแสงที่สามารถมองเห็นได้นะครับ ก็เดี๋ยวเปิดสไลด์ให้ดูดีกว่านะครับอ่ะนี่นะฮะอันนี้เป็นรงควัตถุทั้ง สาม อันของต้นไม้นะครับคลอโรฟิล A คลอโรฟิล B แล้วก็แคโรทีนอยด์จะเห็นได้ว่าทั้งทั้ง สาม อันเนี่ยจะทำงานในความยาวคลื่นที่เอ่อค่อนข้างที่จะต่างกันนะครับ ในช่วงที่เป็นสีเขียวถึงสีส้มตรงนี้เนี่ยเราจะไม่เห็นว่าเขาทำงานได้เลยเขาก็จะสะท้อนออกไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นความสามารถในการดูดซับแสงนะครับ พวกช่วงนี้เขาไม่สามารถดูดซับได้นะครับ ก็เลยสะท้อนออกมาให้เราเห็นเป็นสีของใบไม้หรือว่าต้นไม้นั้นๆนะครับอ่าประมาณนี้เนาะ ส่วนที่เหลือเนี่ยเขาก็จะดูดซับไปใช้งานหมดเลยนะครับ ส่วนที่ไม่เหลือก็จะสะท้อนออกมาให้เราเห็นนั่นเอง ไปต่อนะครับ ต่อไปเป็นโครงสร้างของใบนะครับ ใบเนี่ย มันจะมี mesophyll mesophyll cell อยู่ข้างในนั้นนี่คือหน้าตาของ mesophyll cell นะครับ ใน mesophyll cell เนี่ยก็จะมีคลอโรพลาสต์นะครับ ในคลอโรพลาสต์เนี่ยก็จะมี granum นะครับ granum นะฮะก็คือซ้อนกันแต่ละเหรียญเนี่ยเราจะเรียกว่า grana เนาะคือตรงนี้ grana grana เนี่ยก็จะมีเยื่อหุ้มที่เป็นไทลาคอยด์นะครับเออเป็นสีเขียวๆตรงนี้นะเขาเรียกไทลาคอยด์นะฮะซึ่งในไทลาคอยด์ก็จะมีคลอโรฟิลอยู่ข้างในด้วยนะครับ แล้วก็ ตรงตรงกลางของเหรียญเนี่ยจะเป็น thylakoid space ซึ่งเป็นช่องว่างที่เอาไว้เกิดปฏิกิริยานะครับอ่าอันนี้พี่ลืมพูดไปอย่างหนึ่งนะครับ ใบจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีปากใบ ที่เรียกว่า stomata ด้วยนะครับ เอาไว้แลกเปลี่ยนแก๊สเนาะคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะสามารถเข้าไปได้นะครับ ออกซิเจน แล้วก็ไฮโดรเจนที่เป็นเอ่อ steam หรือไอน้ำเนี่ยมันก็จะออกมาข้างนอกได้นะครับผ่านปากใบนั่นเองประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปพูดถึงองค์ประกอบของ photosynthesis นะครับมันก็จะมีอยู่ สอง ปฏิกิริยาด้วยกันนั่นก็คือ light reaction นะครับแล้วก็ carbon reaction สองพันเอ่อสองปฏิกิริยานี้ก็จะทำงานไปพร้อมๆกันนะครับ light reaction เนี่ยจะให้พลังงาน เอ ที พี แล้วก็ เอ็น เอ ดี พี เอช นี่ก็เป็นหน่วยพลังงานเหมือนกันนะฮะ สองอันนี้นะครับไปที่ carbon reaction ในการใช้พลังงานเพื่อผลิตกลูโคสนะครับพอใช้พลังงานเสร็จก็จะส่งไปให้ light reaction สร้างพลังงานเพิ่มอีกนะครับ ทั้งหมดนี้ light reaction ก็จะเกิดขึ้นใน thylakoid membrane นะครับ ส่วน carbon reaction เกิดขึ้นใน stroma นะครับไปที่ light reaction ก่อนเนี่ยพี่เขียนไว้ว่าเอาไปดูรูปกันดีกว่านะครับ light reaction น่าจะเป็นรูปนี้นะครับ อันนี้เป็น overall ของ light reaction เลยนะครับ เราจะใช้ เอช ทู โอ หรือก็คือน้ำนะครับ แล้วก็แสงที่รับมานะครับผม ก็น้ำเนี่ยก็จะแยกออกเป็นออกซิเจน แล้วก็ไฮโดรเจนนะครับไฮโดรเจนไอออนนะครับหรือว่าโปรตอนนั่นแหละนะครับ แล้วก็จะเอา สอง อิเล็กตรอนนะครับ อันนี้อันนี้คืออันนี้คือมันคือมันเคยเป็นตัวเดียวกันมาก่อนนะไปเข้า electron transport chain นะครับ ทุกตัวก็จะเป็นตัวที่ได้รับได้รับอิเล็กตรอนแล้วก็ส่งอิเล็กตรอน จนสุดท้ายเนี่ยนะครับอิเล็กตรอนที่ถูกส่งไปเนี่ยก็จะไปจับกับ เอ็น เอ ดี พี บวกนะครับ บวกกับหนึ่งโปรตอนนะครับ ก็จะกลายเป็น เอ็น เอ ดี พี เอช เนี่ยลองลองไปนั่งบวกสมการเคมีดูได้มันจะได้เป็นตัวนี้พอดีนะครับ แล้วก็พอเอ่อเมื่อกี้พี่ลืมพูดไปนะครับ พอไฮโดรเจนไอออนหรือว่าโปรตอนเนี่ยอยู่ในเซลล์มากๆมากๆมากๆเข้าเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เกิดความต่างศักย์ระหว่างบริเวณนี้กับบริเวณนี้นะครับทำให้ไฮโดรเจนไอออนหรือว่าโปรตอนเนี่ยถูกปั๊มออกมานะครับ และการปั๊มไฮโดรเจนไอออนออกมา แล้วมีความต่างศักย์เนี่ยมันจะทำให้ เอ ที พี เนี่ยถูกสร้างขึ้นนะครับ เป็นพลังงานที่เอาไปใช้สร้าง เอ ที พี ได้นะมานี้นะครับ อันนี้พี่ก็พูดอ่ารวมๆไปหมดแล้วนะฮะใช่ตรงนี้เกิดความต่างศักย์แล้วก็เลยสร้าง เอ ที พี พูดไปแล้วนะครับ พูดเร็วๆไปหมดแล้ว โอเค ต่อไปเป็น carbon reaction นะครับ ก็จะเกิดขึ้นใน stroma นะครับหรือคือของเหลวที่อยู่ในไทลาคอยด์ตรงนี้ตรงนี้เนาะโอเคมา เดี๋ยวไปเอ่อ Calvin cycle เลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะสอนแบบทีละขั้นตอน พี่ขอเริ่มจากตรงนี้นะครับ พี่ขอทำความให้เราเอ่อทำความรู้จักกับเอ่อ อาร์ ยู บี พี ก่อนนะครับ อาร์ ยู บี พี เนี่ยคือสารที่มีเอ่อโมเลกุลแล้วก็มีคาร์บอน ห้า อะตอมนะครับ อันนี้คือเขากำหนดมาเป็น สาม ตัวเนาะสามตัวคูณ ห้า ก็เท่ากับว่าตอนนี้มีคาร์บอน สิบห้า อะตอมนะครับ คาร์บอน สิบห้า อะตอมมารับกับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ซึ่งมีคาร์บอน หนึ่ง อะตอม แต่เราเอามา สาม ตัวเนาะ ไอคาร์บอน ห้า อะตอมคูณ สาม ตัวเนี้ยก็จะถูกต่อไปเป็นหกคูณสาม ก็จะมีคาร์บอน หก อะตอม สาม ตัวนะครับ ทีนี้พอมี หก อะตอม สาม ตัวแล้วยังไงต่อ อ่าเมื่อกี้นี้ชื่อชื่อขั้นตอนเรียกว่า carbon fixation นะครับ เป็นการเอาคาร์บอนมาประกอบกับ อาร์ ยู บี พี นะครับ พอได้ สารที่มีคาร์บอน หก อะตอมอันนี้แล้วนะครับ เราจะแบ่งออกมาเป็น สอง ตัวนะครับ ก็จะเป็นตัดครึ่งนี้เลยนะครับ ก็จะกลายเป็นสารที่มีคาร์บอน สาม อะตอม หก ตัว เพราะเรามีหกคูณสามใช่ไหมครับ เราเปลี่ยนจากหกคูณสามเนี่ยเป็นสามคูณหก สารที่มีคาร์บอน สาม ตัว สารที่มีคาร์บอน สาม อะตอมตรงนี้นะครับ เราจะเรียกว่า พี จี เอ ซึ่งเราต้องเอา พี จี เอ เนี้ยไปสังเคราะห์ พี จี เอ แอล นะครับ ขั้นตอนนี้เรียกว่า พี จี เอ แอล synthesis นะครับ แน่นอนนะครับว่าการที่จะสังเคราะห์ พี จี เอ แอล เนี่ยจำเป็นต้องต้องใช้ เอ ที พี แล้วก็ เอ็น เอ ดี พี เอช ในการมาสังเคราะห์มันนะครับ ให้พลังงานมัน และสองตัวนี้ก็จะหลุดออกไป แล้วก็ไปเข้าสู่ light reaction เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็มาจาก light reaction เนาะ มันก็จะแลกเปลี่ยนพลังงานกันอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ พอทีนี้เราก็ได้ หก พี จี เอ แอล มาแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราแบ่ง หนึ่ง พี จี เอ แอล มานะครับ มาตรงนี้ หนึ่ง ตัวนะครับ ก็คือสารที่มีคาร์บอนสามอะตอมนะครับ เอามา หนึ่ง ตัวเนาะ แล้วเราก็ส่งต่อ พี จี เอ แอล ไปให้ขั้นตอนต่อไปนะครับ แล้วเราก็จะ regeneration ให้กับ อาร์ ยู บี พี นะครับ อันนี้มีห้าคูณสามคาร์บอนใช่ไหมครับ มีคาร์บอนสามอะตอมห้าตัว เราก็ใช้พลังงานในการถอดมันใช้ เอ ที พี นะครับ ถอดมันให้กลายเป็นสามคูณห้าคาร์บอนเหมือนเดิม ก็จะมีคาร์บอนห้าอะตอมสามตัว ทีนี้ก็วนกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นสารที่มีคาร์บอนสามอะตอมหนึ่งตัวใช่ไหมครับ เราจะสามารถเอาไปประกอบเป็นน้ำตาลกลูโคสได้นะครับ ซึ่งน้ำตาลกลูโคสเนี่ยก็มีคาร์บอนหกตัวเนาะ มีคาร์บอนด้วยกันหกตัว แปลว่าเราต้องวนอันเนี้ยสองรอบนะครับ ถึงจะได้คาร์บอนเอ่อถึงจะได้กลูโคสหนึ่งอันนะครับ อันนี้ก็นับเป็นเอ่อครึ่งกลูโคสก็ได้ครับหนึ่งรอบได้ครึ่งกลูโคสนะประมาณนี้ อันนี้พี่พูดรวมๆหมดแล้วนะฮะ รูปต่อๆไปก็จะเป็นคำอธิบายที่พี่พูดไปเมื่อกี้แหละครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการบ่งบอกว่า carbon reaction เนี่ยเป็นการสร้างคาร์โบไฮเดรตนะครับเนี่ยเอากลูโคสมาพอเอากลูโคสที่ได้มาจาก Calvin cycle เมื่อสักครู่นี้มาต่อกันก็จะกลายเป็นเซลลูโลสหรือกลายเป็นแป้งแล้วแต่นะครับว่าต่อกันแบบไหนนะครับอ่าอันนี้พูดถึง photorespiration ของพืช ซี สาม ซี สี่ นิดนึงนะครับ ก็เมื่อสิ่งแวดล้อมของต้นไม้ต้นนั้นเนี่ยมีออกซิเจนที่เยอะกว่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ มันก็จะใช้ออกซิเจนมาเข้าวงจรนี้แทนนะครับ แทนที่จะไปทำ carbon cycle นะครับ ก็จะมาเข้า photorespiration แทน แล้วก็สิ่งที่ได้ออกมาก็จะได้เป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ แล้วก็เราก็สามารถเอาคาร์บอนไดออกไซด์ไปใช้ตรงนี้ได้นะครับทำมันก็จะเสียเวลานิดนึงนะครับ แล้วก็เสียออกซิเจนตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ ต้นไม้ ซี สี่ เนี่ยก็เลยมีการวิวัฒนาการเพื่อที่จะป้องกันการเกิด photorespiration นี้นะครับ โดยการเปลี่ยนที่ในการเกิด carbon fixation ไปเลยนะครับ ไปไปเกิดขึ้นใน bundle sheath cell ตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถกรองเอาออกซิเจนออกไปได้ในระดับหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เนาะอันนี้เป็น ตารางเปรียบเทียบระหว่างพืช ซี สี่ ซี สาม แล้วก็ ซี เอ เอ็ม นะครับว่าไอการเกิด Calvin Cycle เนี่ยมันต่างกันยังไงนะฮะ ก็ถ้าเป็นพืช ซี สาม เนี่ยเขาจะใช้ทั้งคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ออกซิเจนเลยนะครับ เข้าไปใน Calvin Cycle นะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะเสียออกซิเจน แล้วก็ไม่ได้น้ำตาลนะครับ ก็เลือกไม่ได้นะครับ ซึ่งเเกิดใน mesophyll cell เนาะ ส่วน ซี สี่ plant เนี่ยก็เกิดในเอาเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาอย่างเดียวก่อนนะครับ มาแปลงให้เป็นคาร์บอนสี่อะตอมนะครับ เป็นสารที่มีคาร์บอนสี่อะตอม แล้วค่อยเอาอันเนี้ยไปเข้า Calvin Cycle ต่อ ซึ่งทำใน Bundle Sheath Cell นะครับ ส่วนพืช ซี เอ เอ็ม นี่ก็จะพิเศษกว่าชาวบ้านนิดนึงนะครับ เพราะว่าพืช ซี เอ เอ็ม มักจะอยู่ในทะเลทราย หรือว่าที่ที่มีอากาศร้อนนะครับ เขาก็เลยจะเปิดรับเปิดปากใบรับคาร์บอนไดออกไซด์เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้น เพราะถ้าเกิดเขาเปิดปากใบตอนกลางวันเนี่ย มีโอกาสที่น้ำเนี่ยจะระเหยออกไปหมดนะครับ เขาก็เลยเปิดปากใบเฉพาะตอนกลางคืน ทีนี้เขาก็จะเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ไว้เพื่อที่จะใช้ในทำใช้ในการทำปฏิกิริยาในตอนกลางวันนะครับ ก็ทั้ง light reaction ทั้ง Calvin cycle นะครับ ก็ใช้คาร์บอนที่เก็บมาจากตอนกลางคืนหมดนะครับอันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบต่ออีกนิดนึงนะครับข้อจำกัดของพืช ซี สาม เนี่ยก็คือก็คือ photo respiration นะครับ ก็เพราะว่าไม่มีวิธีในการจัดการ photo respiration นะฮะ ก็คืออันนี้เป็นข้อจำกัดของเขานะครับ ส่วนพืช ซี สี่ เนี่ยจะเสีย เอ ที พี เยอะเพราะว่าเขาต้องใช้ในการเปลี่ยนคาร์บอนเนี่ยให้เป็นคาร์บอนสี่อะตอมก่อนนะครับ แต่ก็สามารถลดออกซิเจนที่จะใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อแลกเปลี่ยนนะครับ ส่วนพืช ซี เอ เอ็ม เนี่ยข้อจำกัดของเขาคือเขาสามารถรับคาร์บอนไดออกไซด์ได้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับ เขาก็เลยต้องนี่เห็นไหม เก็บตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ light reaction แล้วก็ carbon reaction carbon reaction เนี่ยจะเกิดขึ้นตอนกลางวันนะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพอากาศของแต่ละพืชเนาะนี่เป็นตัวอย่างพืชนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างของทากที่สามารถสังเคราะห์แสงได้นะชื่อทางวิทยาศาสตร์ของเขาคือ Elysia chlorotica นี่พี่ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ก็สามารถใช้การสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยสร้างพลังงานให้ตัวเองแล้วก็เพียงพอด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจมากนะครับ ก็หน้านี้เป็นสรุปของ Photosynthesis นะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับเรื่อง Photosynthesis นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วก็เจอกันอีกทีหนึ่งเรื่องหน้าเป็นเรื่องสุดท้ายของพี่นะฮะ เป็นเรื่อง cellular respiration นะสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ โอเคสำหรับสิ่งที่น้องต้องเข้าใจแล้วก็จำได้หลังจากเรียนเรื่อง Photosynthesis จบนะครับ ก็ต้องเข้าใจเรื่องสเปกตรัมของแสงนะครับว่าความยาวคลื่นเท่าไหร่ เข้าเข้าใจรงควัตถุของต้นไม้นะครับ แล้วก็เข้าใจเรื่อง light reaction เนาะต้องอธิบายได้เป็นข้อๆเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือ carbon reaction นะครับของแต่ละพืชเลยนะครับ ต้องพอจะจำได้แล้วก็พอจะเข้าใจได้ประมาณนี้นะครับ